ทีนี้ก็จัดการปิ้งขนมปังนะคะ นี่นะจ๊ะ ไม่มีอะไรมาก หมึก Morning ค่ะทุกคน ขอโทษนะคะหน้าสดไปหน่อยเนาะ เพิ่งตื่นค่ะ ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้อะไรเลยนะคะ เห็นไหมคะที่นอนข้างหลังอะ ยังกองพะเนินกันอยู่เลยนะคะแล้วก็บ้านช่องก็ยังไม่ได้เก็บกวาดอะไรเลย <laughs> ที่เสียงดังๆนี่คือไม่ต้องถามถึงนะคะ เครื่องซักผ้าค่ะกำลังทำงานนะคะโยนผ้าไปปุ๊บปล่อยให้มันซักไปเลยจ้ะ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะคะมันมีเวลาเตือนของมันอยู่แล้วเวลามันเสร็จนะคะหืมเรียกสนั่นบ้านค่ะไม่ต้องแบบว่าเอ้ยลืมนะอะไรอย่างเงี้ย มันเรียกทั้งบ้านเลย <laughs> ส่วนอันนี้นะคะ ซากของเมื่อคืนค่ะ <laughs> แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะเละค่ะ สองขวดก็น็อกหงายหลังแล้วจ้ะ <laughs> ถ้าถามว่าเมนูอาหารเช้าคืออะไรนะคะ เอ่อของของโอป้าเขาก็จะเป็นโทสต์นะคะ โทสต์เนี่ยทำบ่อยมากค่ะช่วงเช้าเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาเร่งรีบนะคะที่เขาต้องไปทำงานนะคะเขาจะทานคู่กับกาแฟอเมริกาโน่กาแฟดำเฉยๆกับน้ำตาลเนี่ย <laughs> ก็กินไม่ได้ค่ะมัน ยังไงก็ไม่รู้นะทั้งทั้งที่มันก็เป็นกาแฟเหมือนกันนะแต่ว่าส่วนมากก็ต้องกินอะไรที่มันใส่นมใส่โกโก้อะไรอย่างเงี้ย อเมริกาโน่นี่ลองหัดดื่มลองหัดกินแล้วเข้าใจอยู่ค่ะว่ามันเป็นกาแฟไดเอทนะจริงๆนะแต่ว่าแบบความรู้สึกมันเหมือนแบบเราขาดอะไรไปก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> กาแฟไม่ใส่นมอะค่ะ <laughs> หลายๆคนคงเป็นนะคะอาหารเช้าของก้อยนะคะ ปลาหมึก จะผัดพริกหยวก เพราะว่าจะผัดกะเพรามันก็ไม่มีใบกะเพราค่ะเพราะว่ายังไม่ได้ไปหมาดไทยนานแล้วนะคะ มาค่ะต้องรีบทำโทสให้คุณชายก่อนนะคะมี ผักกาดแก้วนะคะ ผักกาดแก้ว ไข่นะคะแล้วก็มะเขือเทศเนย <laughs> เนยเหลือเนยแฮม ปังจ้ะมีแค่นี้ค่ะอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ซอสมะเขือเทศ ketchup นะคะ มายองเนส แค่นี้ค่ะโทสต์ง่ายๆก้อย มะเขือเทศจ้ะ สองชิ้น ทีนี้ก็จัดการปิ้งขนมปังนะคะ ปิ้งเอาแบบปิ้งในกระทะนะคะ ปิ้งเนยนะคะ ละลายเนยค่ะ อย่าใส่เยอะนะ มันจะเลี่ยน ก็ ขนมปังไป นี่นะคะ มันจะประมาณนี้ เราใส่เนยต่อ อีกแผ่นหนึ่ง อันนี้ย่างไปเลย ย่างให้สุกทั้งสองแผ่น คือย่างแบบให้เหลืองกรอบนะคะ นี่นะจ๊ะ เหลืองแล้ว หอมมาก ค่ะ หนึ่งแผ่นผ่านไป ละลายเนยทั้งหมดนะคะ ใส่ไปเลย ฉีก อุ๊ย มันร้อนมาก ใส่เยอะใส่น้อยตามชอบนะคะผัก เสร็จก็เป็นมายองเนสไปเลย มะเขือเทศ ไข่ กดไปค่ะ กดลงไป แฮม เสร็จค่ะ กดไปเลย หั่นครึ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว นี่คือโทสต์นะคะที่ ทำง่ายแล้วก็กินบ่อย หน้าตาอาจจะไม่ค่อยสวย หรือว่าสวยก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าอร่อย อร่อยจริงๆ แล้วก็แทนมื้อเช้าได้เลยค่ะ อันนี้ต้องเสิร์ฟคุณชายนะคะ <laughs> นี่เมนูหลักของคุณชายค่ะ เกือบทุกวันค่ะ อย่างอื่นไม่กินค่ะ ไม่งั้นไม่ไปไม่ทัน ไปทำงานไม่ทันนะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย ขนมปังหอมเนยนะคะ เลือกตู้เย็นแป๊บ โอ้ย รู้สึกอ้วนมาก ตอนนี้จะเอา หอมหัวใหญ่นะคะ กินผักที่มัน มี เผ็ดใช้ได้เลยนะคะที่เกาหลี อุ้ยหอย ไม่มีอะไรแล้วอ่ะกระเทียม กระเทียมสับสำเร็จรูปนะคะ ที่เกาหลีมีขาย ไม่ต้องมานั่งสับเองโขลกเองนะคะ ที่จริงกระเทียมเม็ดก็มีนะคะ แต่ว่าก้อยจะ ส่วนมากจะซื้อติดตู้เย็นไว้ก็คือกระเทียมสับ เพราะว่าทำกับข้าวบ่อยนะคะจำพวกผักอะค่ะ ก็ทำบ่อยมาก โอเค หลายคนสังเกตเห็นถุงมือคู่นี้นะคะ อุ้ยร่วง ที่เกาหลีนะคะ จะมีทุกบ้าน <laughs> ใช้ทำอะไรคะ ใช้ล้างจานค่ะ ใช้ล้างจาน มา เริ่มเมนูของเราเช้านี้ กระเทียมสับ หน้าตาก็อย่างนี้นะคะ รู้สึกหิวข้าวเลยอ่ะ ไม่ถามเลยว่าทำไมถึงอ้วนขนาดนี้นะคะ ทานทานข้าวเกือบทุกมื้อแล้วค่ะช่วงนี้ โอเค จึงที่เสียบมีดจ้าอยู่ข้างในฝาอันนี้นะคะ อ้าวร่วง ก็ถนัดซ้ายนะคะ ไม่ว่ากันนะทุกคน <laughs> อุ้ย โดนกระเทียม พริก พริกสั้นๆแบบนี้นะคะ เป็นพริกแบบเผ็ดค่ะของเกาหลี เขาเอาไว้ทานกับหมูย่างอะไรเงี้ย แล้วแต่คนชอบนะคะ อันนี้คือแบบเผ็ดนะคะ ถ้าเป็นแบบ ยาวๆอวบๆอ่ะ อันนั้นคือพริกหนุ่ม อันนั้นคือไม่เผ็ดค่ะ พริกไม่เผ็ด พริกเขาเรียกว่าพริกหวานหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เนี้ยเผ็ด กลิ่นพริก แค่นี้ก็เผ็ดแล้วมั้ง ไม่ได้เดี๋ยว วัตถุดิบมีแค่นี้ค่ะ <laughs> นะคะ มีกระเทียมพริกหอมจบ มาหั่นหมึกค่ะ เตรียมซอสกัน ซีอิ๊วดำ น้ำมันหอยนะคะ ใส่ลงไปจ้ะ นี่นะคะรสดี อืม ใส่ไป น้ำตาลจ้ะ นิดหน่อยนะคะ ตัดเค็ม ไม่งั้นมันจะเค็ม แล้วก็พริกไทยค่ะ ใส่ ให้มันจามไปเลย ซอสปรุงรสค่ะ ฝาเขียว แน่นอนค่ะว่าลืมแน่นอน โอเค ผสมจ้ะ เติมน้ำอุ่นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน อี ไม่เค็ม ออกหวานๆค่ะ ไม่มีอะไรมาก หมึก ซอสผัด ผสมเรียบร้อยค่ะ โอ๊ยปลาหมึกเยอะกว่าหรือเปล่าวะเนี่ย อืม ขาดอะไรไปไหมทุกคน ขาดใบกะเพราอ่ะเนาะ <laughs> เริ่มจะหดตัวแล้วทุกคน สุกแล้วนะเนี่ย พอแล้ว สุกค่ะ ปิดแก๊ส ย้ายเตาเย็น นี่ โอ้ยถ้าก้อยกินคนเดียวนี่สองมื้อเลยนะเนี่ย โอเคค่ะ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะเมนูของเรา เช้านี้ก็ตัวนี้แหละค่ะ <laughs> ลืม เสบียงเพียบนะคะทุกคน <laughs> ก็กินข้าวตัวนี้แค่ปัด เอาง่ายๆคือไม่หุงอะค่ะ เพราะว่าเราจะกินเมื่อไหร่ก็ได้ก็ซื้อข้าวแบบสำเร็จรูปมาทานค่ะ จัดไป สองนาทีจ้ะ ก็ ต้องกินข้าวก้อยฮะ แหม จ้าจาน ก็เก้าอี้พับนะคะ จบ <laughs> อืม นี่ค่ะ ไอ้ ขาดไม่ได้คือกาแฟนะคะ ต้มน้ำก่อน เอ้ยไฟไม่เข้าเข้าละไฟเข้าละ นี่จ้ะเป็นนี่เป็นกาแฟค่ะ กาแฟของเกาหลีนะคะ เป็น mix กาแฟนะคะ three in one นะคะ แต่ว่าอร่อยมากทุกคนก็ติดกาแฟตัวนี้เลย เอ่อมันไม่เหมือนแบรนด์ที่ไทยนะยี่ห้อหนึ่งนะก็ไม่ขอเอ่ยชื่อนะคะ แต่ว่า อันเนี้ยดีมาก อร่อยค่ะ กลมกล่อมทำถ้าทำร้อนอ่ะ ถ้าดื่มร้อนก็จะดื่มแค่ซองเดียวนะคะ แต่ถ้าว่าเอ่อเราเอามาทำเย็นอ่ะ ก็จะใช้สองซอง ละ แค่พอให้ Coffee-mate มันละลายนะคะ ไม่ใส่เยอะนะคะน้ำร้อน ทำไว้ค่ะ <laughs> ขาดไม่ได้ค่ะบ้านนี้แม้กระทั่งกินเบียร์นะคะปกติคนเกาหลีเขาดื่มเบียร์เนี่ยเขาจะดื่มเบียร์แบบไม่ใส่น้ำแข็งใช่ไหมพอพอก้อยดื่มให้เขาดูอ่ะเขาก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเออรสชาติก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าบ้านนี้ขาดน้ำแข็งไม่ได้ <laughs> มาค่ะทานข้าวกัน อืมอร่อย ไม่ได้ยอฝีมือตัวเองนะทุกคน ปลาหมึกมันต้องกินกับอะไรที่มันเผ็ดๆใช่ไหม เนี่ยสุดๆละ พริกเกาหลีสามเม็ดเผ็ดมาก <laughs> แต่ถือว่าโอเคค่ะไม่คาวปลาหมึกเพราะว่า ปกติปกติแล้วนะถ้าทำ ผัดอะไรที่มันเป็นอาหารทะเลอะ ทำกับข้าวที่มันเป็นอาหารทะเลนะคะ อย่างบ้านเรามันจะเป็นพวกใบเครื่องเทศพวกกะเพราโหระพาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ถ้าไม่มีพวกนี้มันจะคาวถูกต้องไหมคะ แต่ถ้ามาอยู่เกาหลีเนี่ยคือมันหาซื้อยากไงแล้วก็แพงด้วยค่ะก็ถ้าผัดธรรมดาปกติหรือผัดพริกหยวกเนี้ย ก็ถือว่าโอเคนะคะผ่านอยู่ ไม่คาว ยำยำ เผ็ดใช้ได้เลยนะคะในคำแรก อร่อย เผ็ด <laughs> หมดจานจ้ะ อย่างเผ็ด <laughs> อันนี้นะคะกินต่อได้อีกมื้อหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย ทานข้าวเสร็จนะคะ เรียบร้อยค่ะ อิ่มอร่อย ไม่ได้ยอตัวเอง <laughs> แต่อร่อยจริงๆ ก็ เดี๋ยวก้อยจะ ขออนุญาตไปทำความสะอาดบ้านเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่า บ้านยังไม่ได้เก็บกวาดเลยค่ะ ที่นอนก็ยังรกรุงรังอยู่เลยนะคะ แล้วก็ <coughs> คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเรื่องอาหารเช้าที่เกาหลีนะคะ ว่าก้อยทานอะไรบ้างนะคะ ง่ายๆคือ สไตล์ไทยๆนี่แหละค่ะ มีผักผัดผักค่ะ อะไรในตู้เย็นก็เอามากินหมด <laughs> ถ้าเป็นกับข้าวเกาหลีก็ จะทานกับโอป้าเอานะคะ แล้วก็ ถ้าอยู่ตัวคนเดียวอย่างเงี้ย เรากินอะไรก็ได้ไง น้ำพงน้ำพริกตาแดงอะไรเงี้ยที่แม่ก้อยส่งมาให้อ่ะ มีหมดค่ะ ก็กินง่ายๆไปนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อันยอง